ฮัลโหล เช็คอ๋อมาแล้วนี่ โอเคฮะ สวัสดีครับ พบกับรายการ Torchy Tv-Cast Gaming นะฮะ วันนี้ผมก็จะมานะครับ สอนวิธีการลงโปรแกรมนะฮะ วาดรูป EasyTooN นะครับผม เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดเก้า หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องโหลดมาซะก่อนนะครับ แต่บังเอิญ Wi-Fi แม่งเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นนะครับ ต้อง อ่า เอ่อ เอาไฟล์ MediaFire เนี่ย เว็บ MediaFire เนี่ย สอดไว้ใต้ description ของผมนั่นเองนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อนอื่น เราก็ต้องมีเจ้าตัวนี้ซะก่อน โอเค เดี๋ยวเอาออกมาก่อน อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือตัวที่มันจะลง พอลงพอโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะมีเจ้าตัวนี้มาให้เลยนะครับ อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็คลิก run ตัวนี้นะครับผม อ่า มาหน้านี้นะฮะ ก็กด next ไป next ไป เฮ้ย อย่าพึ่ง ช่างมันอย่าพึ่ง ก่อน เอ่อ ต่อมาเราก็ต้องเลือกว่าเราจะลงไว้ไฟล์ไหนนะครับ ผม C แล้วมีได้เดียว แล้วก็จะจะกด yes ไปเลยนะฮะ แล้วก็เริ่ม start ไปเลย มันจะค้างประมาณนี้อยู่ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ มันจะค้างอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ให้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กด next แล้วก็กด exit ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ มันเขาก็จะเข้าอันนี้ให้เลยนี่ มันก็จะมี EasyTooN Final มาให้เลย โอเคครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้เลย โอเค ลองเข้าไปดูนะฮะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างโอ้ย สโลว์มากเลยน้อย เฮ้ย โอเคนะฮะ ก่อนหนึ่งก็ต้องมา new ครับ new แล้วก็ว่าคุณจะวาดประมาณไหน ผมน่าจะเอาประมาณนี้ฮะ ผมบอกเลยว่าประมาณนี้นะฮะ ของผมมันใช้ไม่ได้ครับ หน้าจอผมมันเล็กเกินไป อ่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวจะมาสอนตัวนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้ออก เพราะว่าหน้าจอของผมมันเป็นอย่างนี้ มันอันนั้นไม่ได้ โอเค มาดูกัน นี่คือ เอ่อ หัวปากกานะฮะ เขาเรียกว่าหัวปากกา โอเค หัวปากกาหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะ ทางที่ดีเนี่ยเอาประมาณสามถึงสี่นะจะดี น่าจะพอดีนะ สามถึงสี่ สี่ สี่น่าจะพอดี โอเค สี่น่าจะพอดีนะ ตัวนี้นะฮะ มันให้ใช้ทำอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องวาด stickman ลงมาก่อน Stickman Stickman นะฮะ โอเค วาดตามัน เออ Stickman นะฮะ วาดประมาณนี้ อ่าเจ้าตัวด้านล่างนี้คืออะไรนะฮะ ลองมากดปุ่มสีแดงตรงนี้กัน กดจึกนะ มันก็จะก๊อปอันนี้มาให้ นะครับ เหมือนว่าคุณ อยาก ขี้เกียจวาดอะถ้ากดเรากด next ต่อไปเนี่ย กดลูกศรปุ่มซ้ายนะฮะของแป้นคีย์ไอ้ขวาของแป้นคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะไปหน้าต่อไปนะครับ อ่า แล้วขี้เกียจวาดซ้ำอย่างเงี้ย กว่าเราจะมาวาดได้มันก็จะไม่ตรงเป๊ะอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อน โอเค มันก็จะไม่ตรงเป๊ะอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็แค่กดตัวนี้ปึ๊กครั้งหนึ่ง แล้วก็มากดตัวนี้ครับ ปึ๊กนะ มันก็จะมาให้เลย นะ มีสองหน้า โอเค ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจวาดอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็กดตัวนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็กดจึก มันจะมีแบบนี้เราก็ กดวาด stickman อีกตัวหนึ่งใส่ได้เลย อะไรประมาณนี้ครับ ขาแมง <laughs> อะไรประมาณนี้ให้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็จึกนะฮะ แล้วมันก็จะเตะจึกโจะโจะอะไรช่างแม่งครับ เออ อะไรประมาณนี้นะฮะ อืม ลบออกก่อน โอเค อันนี้คือเอาออกครับ กดจึกมันก็จะออก โอเค น่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะ ผมก็จะทำการย้ายเจ้าตัวหานี้ออกไป เฮ้ย มาดิ ชิบหายแล้วครับท่าน มันทำไมเป็นอย่างนี้ เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันแหลกอย่างนี้เนี่ย ทำไม ทำไมมันเอาออกไม่ได้ เฮ้ย กูเคยเอามันออกนะ โอเค นี่ มันก็จะมาออกออกกาออกไป โอเค เราก็จะได้หน้านี้มา มันก็จะสามารถวาดรูปได้ โอเค มาขั้นตอน ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ยังไง ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการ อืม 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 ขั้นตอนเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ เอ่อ มาดูแท็บตรง นี้กัน อันนี้คือปากกานะ ให้วาดรูปนะฮะ เลยกด เอฟ สอง นี่เอง บลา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 วาดรูปนะฮะ โอเค ถ้าไม่ ถ้า ถ้าเราจะอยากย้อนกลับเนี่ย เราก็กด Ctrl Z ไปเลย นี่คือ Paint นะฮะ ทาสีครับ โปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่ามันมีแค่สีขาวกับสีดำเท่านั้นนะครับ เป็นโปรแกรม อันนี้ก็คือส่วนของ เอ่อ เส้นแบบว่าเป็นเส้นๆนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ลายนะ ลาย ลาย ลายนะครับ เป็นลาย อันนี้ก็คืออะไร ชื่อมึง ออกมา โอ้ polyline เออ polyline นะฮะ ก็คือจะเป็นเส้นโยงๆนะฮะ ให้เรา เอ่อ คลิกแล้วก็ลากไปตามที่ เอ่อ ตามที่เราแบบว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นจุดค้างให้อ่ะ ถ้าไม่เอาก็ดับเบิลคลิกนะฮะ มันก็จะออกให้ โอเค ต่อมาก็คือ parallel line parallel line parallel line เนี่ยคืออะไร มันเหมือนกับเส้น speed นะฮะ พี่ออยรอเบเกอร์บอกนะฮะ มันเหมือนกับเส้น speed นะฮะ มันจะไปตามแนวเดียวกันเลย เราจะไม่ อ่า เราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ครับ ถ้าเส้นตรงเนี่ยมันจะเป็นเส้นแนวนอนอย่างเดียวเลยนะฮะ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะฮะ มันเหมือนกับเส้น speed นะฮะ ถ้าจะใช้เส้น speed ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง น่าจะดีกว่านะครับ โอเค มาดูกัน นี่คือสี่เหลี่ยมฮะ สี่เหลี่ยมธรรมดาฮะ สี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างนี้ฮะ อ่า อะไรประมาณนี้ สี่เหลี่ยม อ่า อะไรประมาณนี้ อันนี้สี่เหลี่ยมแบบทึบครับ อ่า ต่อมาวงกลม อ่า ใช้เป็นส่วนหัวได้ฮะ ถ้าเราขี้เกียจวาดตัวนะครับผม อ่า อันนี้ก็ตัวอะไรตัวทีเนี่ย อ๋อ มันจะพิมพ์อะไรประมาณนี้นะ อ่า เนี่ย มันก็จะมีมาให้นะฮะ ตัวนี้ เบิกเว้นแม่งเอ้ย โอเค ต่อมาเพนนี่ก็คือหัวของตัวที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือว่าเราจะแบบอะไรล่ะสีว่ามันจะให้เป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ แบบลายจุดหรือลายอะไรไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อะไร อะไรของมัน เราเอาเพนดีกว่า โอเคฮะ ต่อมาก็คือขั้นตอนการวาดรูปแล้วฮะ วาดรูปนะฮะ ก่อนอื่นคุณก็จะต้องวาดตัวเจ้ามนุษย์สติ๊กแมนนี่คือมนุษย์ก้างขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวหนึ่ง วาดให้มันขึ้นมา โอเค วาดมันขึ้นมา เย้ ตัวแล้วเนี่ย ไม่ดีเลย โอเค วาด อุ้ย กลม โอเค วาดประมาณนี้ ฮึบ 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 อ่า อะไรประมาณนี้ โอเค นะฮะ เราจะวาดเฟรมต่อไปเนี่ย ให้มันเคลื่อนไหวแบบเหมือนกับแบบเดียวกันอะไรประมาณนี้นะ เราก็กด next หรือว่ากดลูกศรที่อยู่บนแป้นพิมพ์ของเรานะฮะ ไปทางขวาครับ ปั๊บ จะกลับมาเฟรมล่าสุดก็ซ้ายนะครับ อ่า ที่เป็นแบบนี้นะก็คือภาพที่เราวาดซ้ำไปเมื่อกี้นะฮะ เราจะวาดให้มันแตกต่างกันนะฮะ นี่เช่นอะไรประมาณนี้ฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบเนี่ยผมจะเอาแบบไต่ใช่ไหม ฮึบฮึบเนี่ยอะไรประมาณนี้ฮะ ฮึบฮึบฮึบเนี่ยอะไรประมาณนี้ อ๋อโอเคอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็จะวาดตัวมันฮึบ ฮึบเอาแบบไต่อันนี้ไปอุ้ย อุ้ยตัวหัวแม่งโคตรใหญ่เลยไอ้สัตว์ <laughs> นะฮะ อุ้ยชะปั๊บฮึบเนี่ยตีลังกากลับมาแล้วอ๋อ โอเคเลยสัตว์เอ้ย อุ้ยตัวแม่ง <laughs> ไม่เท่ากัน พี่กลับไม่ได้แล้วแสดงว่าเฟรมตัดไปแล้วต้องลบออก นะครับ ลบออกไป นะเวลาเราจะเล่นนะก็กด spacebar เนี่ยก็จะมีแบบนี้ให้แล้วก็มาดูว่าความเร็วที่เราจะให้เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ อ่า เฟรมเฟรมหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงในดูดูตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้วอะ ตอนนั้นผมเคยตั้งค่าอยู่นะ ว่าจะให้เฟรมถัดไปเนี่ยมัน เป็นเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เฟรมไม่ใช่ไม่ใช่ Play option ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันไหนวะ ไม่ใช่ Animator อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย Animator Property นะฮะ เอาประมาณแปดนะฮะ แปดหรือสิบสองโอ้ยี่สิบ ถ้าจะให้พอดีประมาณยี่สิบ เนี่ยมันจะแบบช้าๆช้าๆให้นะฮะ แบบดูแบบรู้เรื่องหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ โอเค ดูพอให้มันรู้เรื่องหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้ามันเร็วเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับประมาณสิบแปดถึงสิบสองเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเรื่องแบบยาวๆมันก็จะได้แต่ถ้าเป็นเรื่องสั้นนะผมแนะนำประมาณยี่สิบนะฮะ ประมาณยี่สิบหรือสิบแปดนะฮะมันน่าจะดีมาก โอเคนะฮะก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะส่วนเว็บโหลดเนี่ย MediaFire เดี๋ยวผมจะยัดไว้ข้างล่างเลยนะครับ ก็ไปเสียบเอาเลยนะฮะ มันอาจจะมีเวอร์ชันล่าสุดมาให้พวกคุณแล้วนะฮะก็ลองไปกดดูนะครับผม ก็ขอจบการ รีวิวการนำเสนอการลงการส้นตีนอะไรก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันนะฮะคลิปของคงจะไม่มีอีกแล้วนะฮะ อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมถ้าไม่สับเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปสับนะครับผม โอเค ก็ขอจบแล้วก็จบแล้วก็จบไปเพียงแค่นี้นะฮะ See you again ครับ เฮ้ยมันกดตัวไหนหยุดเนี่ย เฮ้ยมันกดตัวไหนหยุดเฮ้ยโค้ยชิบหายละ โอเคนะกดตัวไหนหยุดวะ เฮ้ยมึงให้กู